คลิปนี้เอ๋พามาชมกับวิธีการจัดการรถน้ำท่วมและประกันภัยเคลมกันอย่างไร มาชมกันค่ะ
นี่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรถเอาผาดนะคะที่โดนน้ำท่วมนะคะมาจากทางเหนือนะคะ ซึ่งลูกค้าของเรานะคะได้ส่งมาดูความเสียหายกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ๋จะพาทุกท่านนะคะมาฟังนะคะกับขั้นตอนนะคะของเรานะคะที่จะทำการซ่อมรถคันนี้ให้กลับมาเหมือนเดิมยังไงกันบ้างนะคะ เอาละค่ะนี่นะคะรถเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยค่ะ ลูกค้าใส่สไลด์มานะคะนี่เลยคือจะเห็นได้ว่าโคลนมาเต็มแต่คันนี้ยังดีนะคะว่ารถเนี่ยท่วมแค่นี้นะท่วมอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ไม่ท่วมถึงคอนโซลรถนะคะ เพราะฉะนั้นความเสียหายของรถคันนี้อยู่ประมาณไม่เกิน 40% ค่ะ ไปดูด้านท้ายเลยค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำท่วมนะคะ อุทกภัยครั้งนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างร้ายแรงนะนี่นะคะ น้ำมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมกันอยู่ณเวลานี้ ก็ขอให้สู้ๆแล้วก็ถ้าใครที่ใช้รถนะคะ ใช้รถอยู่แล้วรถโดนน้ำท่วมมาฟังกันนะคะ ทุกคนค่ะว่าเดี๋ยวมาดูกันด้วยค่ะว่ารถคันนี้เราจะทำกันยังไงและเคลมประกันกันแบบไหน ไปดูห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าอันนี้ถือว่าโชคดีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ น้ำเนี่ยท่วมอยู่แค่ประมาณขอบล้อนะคะ ไม่ท่วมเข้าห้องเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องจะไม่มีปัญหา ทีนี้เอมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ หลายคนที่ว่ารถโดนน้ำท่วมไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรนะคะ ทุกท่านนะคะคำเตือนเลยนะคะ อันดับแรกเลยสำหรับรถที่โดนน้ำท่วมนะคะ นั่นคือ คุณหลังจากที่น้ำลดแล้ว ห้ามสตาร์ทรถยนต์โดยเด็ดขาดนี่คืออันดับแรกนะคะสองเลยนะคะ ให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะคะ แล้วที่เหลือนะคะส่งให้ทีมงานช่างเขาดูแล และข้อสำคัญถ้ามีประกันภัยรถยนต์อยู่นะคะ เป็นชั้นหนึ่งนะคะ ให้ถ่ายรูปและวิดีโอนะคะ เก็บไว้ให้เยอะๆในขณะที่เกิดเหตุนะคะ แล้วโทรเข้าบริษัทประกันภัยทันทีนะคะคันนี้ลูกค้าได้โทรแจ้งประกันภัยแล้วนะคะ และส่งมาให้เราตรวจสอบกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขกัน แล้วในเรื่องของการตรวจสอบห้องเครื่องเนี่ยค่ะ คือบางทีเราเห็นว่าน้ำไม่ท่วม แต่เราก็จะต้องมีการตรวจสอบห้องเครื่องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรวจสอบยังไงคะคุณณัฐกิจ
ตรวจสอบว่ามีน้ำเข้าไปภายในห้องเครื่องเราหรือเปล่า
ค่ะ
ในการตรวจเช็คจาก เหล็กวัดน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อฮะ
น้ำมันเกียร์แล้วก็ดูพวกน้ำยาหม้อน้ำ
อ๋อฮะ
ว่ามีน้ำมีโคลนอะไรเข้าไปผสมด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณณัฐกิจคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะถึงคือห้องเครื่องดูท่าทางแล้วไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ
นะคะไม่น่ามีปัญหานะคะแต่ว่าภายในค่ะเราไปดูภายในกันก่อนนะคะคือรถเพิ่งมาถึงอันนี้ลูกค้าก็คือใส่สไลด์มานะคะจะเห็นเลยค่ะว่าขี้โคลนเยอะมาก
ใช่ครับ
นะคะสิ่งแรกที่คุณณัฐกิจจะทำคืออะไรคะ
ล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนครับที่มันเลอะโคลนนะฮะ
ถอดออกมาเลยไหมคะ
ใช่ครับต้องถอดออกมาเลยครับ
ถอดออกมาเลยนะคะเช็คก็
ใช่ครับแล้วดูชิ้นส่วน ที่อยู่ใต้พรมด้วยนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้าง
อ๋อค่ะสายไฟอะไรทุกอย่างด้วยใช่ไหมคะต้องตรวจเช็คหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะเราสามารถใช้เครื่องตรวจเช็คได้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับเรามีเครื่องมือพิเศษครับในการตรวจจับดูเรื่องความเสียหาย
อ๋อ เอาละค่ะมาดูตรงนี้นะคะว่าน้ำท่วมนะคะถึงตรงบริเวณลำโพงเลยลำโพงนี่ก็น่าจะไม่เหลือแล้วมั้งคะคุณณัฐกิจ
ใช่ครับ
ใช่ไหม นี่นะคะไปหมดเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของส่วนประกันภัยดีกว่านะว่าส่วนประกันภัยเราจะเคลมยังไงไปดูด้านท้ายด้วยดูตรงนี้นะข้างในเป็นไงบ้างก็เข้าไปหมดเลยนะเอาละค่ะทีนี้เรามาถามขั้นตอนของการเคลมประกันภัยนะคะรถคันนี้เข้ามาเมื่อเช้านะคะพี่ตู่ได้มีการแจ้งประกันภัยไปเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
ใช่ครับ แจ้งเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าฮะแล้วประกันภัยว่าไงคะ
ครับ ประกันภัยบอกว่าให้รถมาจอดปั๊บแล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้น แล้วก็ไอ้รื้อพรมหรือรื้อเบาะออกทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรเสียหายนะครับ แล้วก็ถ้ามีน้ำก็เอาน้ำออกให้หมดนะครับไอ้เสนอเบื้องต้นไปก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดอะไรมีเพิ่มเติมว่าต่อนะครับ
ค่ะนะคะคร่าวๆนะคะสรุปให้แล้วกันนะคะว่าตอนนี้นะคะเราก็ได้มีการส่งรูปส่งรายละเอียดต่างๆไปให้กับทางประกันภัยแล้วนะคะในเบื้องต้นเนี่ยประกันภัยประเมินความเสียหายไว้ประมาณไม่เกิน 40% นะคะสำหรับคันนี้นะคะซึ่งทุนประกันภัยของรถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 2.7 ล้านนะคะแล้วก็ความเสียหายเนี่ยไม่เกิน 70% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือทางประกันภัยนะคะก็จะจัดการนะคะให้เราซ่อมค่าเสียหายทั้งหมดทางประกันภัยจ่ายนะคะซ่อมให้กลับมาใช้ได้ดังเดิมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยประกันภัยประเมินราคาความเสียหายไว้ที่ 65% นะคะของทุนประกันภัยนะคะทุนประกันภัย
ถูกต้องครับ
2.7 ล้าน
ครับ
อ่าฮะ 65% ของประกันภัยก็คือตีค่าซ่อมรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณอยู่ประมาณไม่เกิน1.8 ล้านครับ
ไม่เกิน 1.8 ล้านนะคะอันนี้ก็คือประกันภัยนะคะแล้วก็พูดเลยนะคะว่าประกันภัยที่เราให้ดูแลรถลูกค้าเนี่ยคือค่อนข้างน่ารักมาก
ครับ ครับผมครับ
อันนี้เคสนี้เป็นประกันภัยของนวกิจนะคะ ซึ่งเคลมง่ายเคลมไวนะคะ เป็นประกันภัยในเครือของ AEY Auto นะคะ เอาละค่ะ เด ดี๋ยวรอชมติดตามกันต่อไปนะคะ ทุกท่านนะคะว่ารถคันนี้หลังจากที่ซ่อมมาเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีขั้นตอนการซ่อมนะคะ ให้ทุกคนคอยดู อันนี้ก็เราประสานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกค้าก็ทักมาด้วยว่าฝากด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะรถมาถึง AEY แล้ว แล้วเห็นบอกว่ารถคันนี้โชคดีที่ไม่โดนสมองกลใช่ไหมสมองกลอยู่ตรงส่วนไหนคะคุณตู่
ส่วนหมองคนนะครับอยู่ในส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแล้วก็มีช่วงไฟท้ายตรงนี้ก็มีนะครับ
อ่าฮะ
ครับแต่ต้องเช็คหมดเลยครับ และมีจะอาจจะโดนสายไฟข้างล่างนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับเพราะมันน้ำซึมเข้าไปแล้วมันจะเป็นสนิมแล้วครับ จุดนี้ครับเดี๋ยวเราเสนอเปลี่ยนให้ครับ
นี่ก็คือข้อดีของรถเอาผาดด้วยนะคะตัวสมองกลอยู่ในระดับที่สูงนะคะทำให้เวลาโดนน้ำท่วมค่อนข้าง safety นะคะ อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของสายไฟหรือฟิวส์หรือพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าสมองกลปลอดภัยเนาะเอาละค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ช่องคุณเอ๋รถนำเข้าหรู AEY Auto นะคะ มาดูความสมบูรณ์ของรถคันนี้บอกแล้วค่ะว่าของเรา One Stop Service by AEY Auto นอกจากมีโชว์รูมรถนะคะ มีศูนย์บริการ แล้วยังมีอู่สีนะคะ ก็คือการบริการเต็มระบบทุกรูปแบบทั้งรถใหม่ทั้งรถมือสองมีครบครันหมดเลยค่ะ เอาละค่ะ ติดตามชมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูขั้นตอนที่เราเอาไปทำคร่าวๆก่อนเนาะอ่ะได้
มั่นใจรถนำเข้ามั่นใจ AEY Auto Import One Stop Service by AEY เรามีทั้งโชว์รูมรถยนต์และศูนย์บริการพร้อมอู่ซ่อมสีในตัว อันนี้ก็คือรถที่น้ำท่วมนะคะ ตอนที่สไลด์มาถึงนะคะ เราก็มาทำการเข็นนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปค่ะว่ารถที่โดนน้ำท่วมห้ามสตาร์ทโดยเด็ดขาดนะคะ และนี่ก็คือสภาพนะคะ ก็ ช่างของเราก็มาถอดชิ้นส่วนนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ดูดน้ำออกเอาน้ำออกกันให้หมดค่ะ โคลนก็มาท่วมกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถอดทุกชิ้นส่วนนะคะนำไปล้างแล้วก็ตรวจเช็คระบบต่างๆ เอาละค่ะ รอติดตามชมผลงานกันต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปมาให้ความรู้มาให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ ทุกคน